ทางไปน้ำตกหมากแงวร้อยเมตรตรงนี้ ตรงนี้คือด้านหลังก็เป็นน้ำตกผาส้วม เมื่อเรามาที่น้ำตกผาส้วมแล้วอย่าพลาดโอกาส อย่าลืมอย่าพลาดไปน้ำตกหมากแงวร้อยเมตรจากที่นี่ จุดสังเกตก็คือเนี่ยร้านค้า ด้านนู้นเป็นลานจอดรถบัสใหญ่ แล้วตรงนี้เป็นร้านค้า นะเมื่อเรามาเที่ยวแล้วอย่าลืมแวะซื้อของที่ระลึก ติดไม้ติดมือไป นะคราวหน้าจะได้มาอีก
มันมันแก้ว
มันแก้วเป็นอาหารพื้นเมืองโบราณ
มักกะบกมักกะบก
อาหารที่อร่อยมากเลยก็คือไอเนี่ย เห็ดอะไรนะ
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระดาน เห็ดกระดาน
ความเล่าเอิ้นว่าเห็ดบด
เห็ดบด เห็ดกระดานเขมรเรียก แปลเป็นไทยว่าเห็ดไม้เราเรียกเห็ดกระดานลักษณะไข่ไม้ต้องไปต้มนานๆแต่อร่อยมากเนี่ยเนี่ยต้องต้มแบบหลายชั่วโมงเลยเห็ดกระดาน กินแล้วกรอบ คนไทยถ้ามาเที่ยวอย่าลืมซื้อเห็ดนี้ไปถูก ทุกอย่างที่นี่จะถูกมากแต่ซื้อที่กรุงเทพแพง เนี่ยจะได้วันหลังจะได้มาอีก นี่ของแปลกๆนี่อะไรเอ่ย
เห็ดลิ้นจือเอาไปทำยา
เห็ดลิ้นจือเอาไปทำยา <laughs> นี่ร้านขายของที่ระลึกอยู่ตรงนี้ น้ำตกผาส้วม น้ำตกผาส้วมด้านหลังก็เป็นพิพิธภัณฑ์บ้านชนเผ่า นะถ้ามาแล้วอย่าเที่ยวแค่น้ำตก ต้องเดินให้ชมให้ทั่วใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงน่าจะดี เนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นอาหาร พื้นบ้าน ซื้อไป ซื้อไป ไปทำอาหารที่บ้าน
ง่ายนะน้อยนี่ แล้วเขาบอกไปมันแบบไหนมาไกลยาอันนี้ก็มาค่ะ
คนโบราณเนี่ยบางทีข้าวไม่มีเขาจะกินไอ้หมากไอ้นี่นี่นี่คืออะไรนะ เผือกเออเผือกโอ้ยเผือกมันกลอยอันนี้ตอนเด็กนี่กินประจำตอนนี้ลืมชื่อที่เผือกอะไรเนี่ย มันสาคู ภาษาเขมรเรียกตะลงตอนเด็กกินบ่อยเพราะคนโบราณเวลาอาหารไม่พอเขาจะกินพวกนี้ย่างชีพอยู่ได้ตลอด เพราะว่าปลูกข้าวไม่ค่อยได้เขาจะกินพวกนี้เผือกมันกลอยอยู่ได้แทนแทนแทนข้าว แต่เดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้วเพราะปลูกข้าวได้เยอะล้นประเทศ ถ่ายที่น้ำตกผาส้วมประเทศ Laos นะ นี่เจ้าของร้าน <laughs> ใครใครที่มาเที่ยวอย่าลืมซื้อไปฝากที่กรุงเทพบ้าง ไปซื้อไปฝากให้เขาให้เขามีรายได้มีงานทำเป็นที่ระลึกเราไม่ใช้ไม่เป็นไรซื้อเอาไปฝากคนคนงานที่บ้านอะไรประมาณเนี้ย ผลอ๋อ อาหารแปลกๆพื้นบ้านราคาก็ถูก นี่
โอ้หัวบ่
นี่อะไรนะหญ้าอะไรนะ
ยาดีแท้บกดีแท้ พวกหญ้าดีแท้
หญ้ารีแพร์ใช่ไหม โอ้หญ้ารีแพร์ โอ้ใช่หญ้ารีแพร์เราเจอที่นี่เองโอ้ย เออ
กระบอกหัวมา กระบอกหัวใหม่ไม่ไหนแต่
ตัวเนี่ยเรียนไง
เออสบายดีนี่หล่นแล้วหล่นหล่นหล่น
รอยนะ ไม่ลด
หญ้ารีแพร์เนี่ยหนูน้อยขายหญ้ารีแพร์น้ำตกตาดฟานนี่อะไรนะ มะกอกใช่ไหม
มักจันจ้ะ
มะมันคืออะไรอ่ะ
มันคือมักจัน
กี่บาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ทงหนึ่งเลย
แล้วอันเนี้ยหญ้ารีแพร์ล่ะ
อันเนี้ยรีแฟร์ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเหมือนกัน <laughs> นี่หนูน้อยมาช่วยแม่ขายนี่ผู้ชายใช่ไหม
ใช่
โอ้มาช่วยแม่ขายของนี่ สาธิต ดูร้านทางนี้ โห นี่อะไรเนี่ย
มาเขียบฝรั่ง
มะเขือฝรั่ง
มาเขียบฝรั่ง
มะ
มามาเขียบ
มะเขียบมันคืออะไรมัน
มันคือ
ฝฝรั่งใช่ไหม
ไม่ใช่ ข้างในจะเหมือนน้อยหนา
อ๋อข้างในเป็นเหมือนน้อยนา อ๋อน้อยนาฝรั่งโอ้น้อยนาฝรั่งเฮ้ย น้อยนาฝรั่ง ดูไว้ดูไว้ ฟืดที่น้ำตก ผาส้วม คนไทยเริ่มทยอยมาแล้วรถบัสจะขึ้นรถแล้วไม่ทุทัวร์จากที่ไหนเอ่ย เมื่อเราไปเที่ยวที่ไหนตามกฎของการเที่ยว ให้ซื้อของฝากจากที่นั่นเขาจะได้ดีใจและให้พรเราคนที่เราซื้อของเขาจะดีใจภูมิใจให้ให้พรเราเราจะได้มาอีกเป็นการสร้างกรรมพัวพันซึ่งกันและกันแล้วเราจะโชคดีเวลามาที่นั้น มาเที่ยวเนี่ยให้ให้ความสุขแก่เขา เพราะฉะนั้นถ้าไม่เหลือบาทก็ได้ให้ซื้อเล็กๆน้อยราคาที่ไม่แพงมันสิบยี่สิบบาทซื้อให้เราไม่กินก็ได้ให้ไปให้คนใช้ให้วินมอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้ ก็แจกแจกแจกกันไปเพื่อให้ให้การเงินมันหมุนเวียน คนจะได้ไม่ประกอบมิจฉาชีพ นะคนมีรายได้มีงานทำจากการท่องเที่ยวเขาจะไม่ประกอบมิจฉาชีพ เนี่ยรถบัสไทย สงสัยมาทำบุญแล้วเนี่ยถ้ามาอย่างเงี้ย เดี๋ยว เห็นหนูน้อยน่ารักเดี๋ยวจะซื้อหญ้ารีแพร์ <laughs>